อ่านะครับต้องกล่าวสวัสดีท่านครับอยู่ผมนายทีเคนะครับ วันนี้นะพี่ก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่เข้าวันนี้นะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมวันนี้ก็จะเป็นนี่นะครับ แก๊งหมาป่า
สุ่มรหัส Free Fire งบหนึ่งบาท จะได้ ไอ ดี แบบไหนมาดูกัน สุ่มทีเดียวหนึ่งร้อยครั้งเลยนะ จะได้ไหม ได้ ไอ ดี แล้วทุกคนง่ายมาก รหัสที่จะได้จะเชื่อมเฟซเราเข้าเกมไปดูกัน นี่มัน ไอ ดี งบหนึ่งบาท คุ้มมากเลยทุกคน ได้รหัสจริงนะ ไม่บิด ใครอยากสุ่มตามเข้ามาลิงก์ใต้คลิปได้เลย เว็บ นุกเกอร์โซน เว็บที่แจกรหัสจริง มีเครดิต จดทะเบียนการค้าแล้วด้วย
คาตานะวิญญาณนะครับผมนะ เล่นกันสิบครั้งนะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณดูนะ สิบครั้งแรกนะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูนะครับ เหมือนอันนี้เหมือน จี เอ็ม จะปล่อยมาก่อนแล้วเนาะแต่เหมือนของเพิ่งเข้านะครับคนดู ในส่วนของเจ้าตัวนี้นะพี่ก็ พี่ก็ยังไม่มีนะครับผมนะนะ นี่นะก็จะประมาณนี้นะครับคุณดูอันนี้ก็เป็นเซตชายหญิงนะครับคุณดูเก้าสิบโทเค็นเนาะผมไม่รู้ว่าเซตนี้มันขายคู่เลยเหรอ ผมไม่รู้มันเป็นเซตล่างสุดหรือเปล่านะแต่เซตสีทองนี่มันจะ เป็นเซตดีสุดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าส่วนมากไม่ค่อยเห็นใครใส่ชุดสีพวกนี้เลยเนาะเห็นแต่ เจ้าตัวผู้หญิงตัวนี้อันนี้ผมมีแล้วอ่ะคนดู แล้วถ้าผมจะเอานี่เอาตัวไหนดีอ่ะ เอาในส่วนของแบบตัวผู้หญิงหรือตัวผู้ชายดีอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องลองสุ่มสักหน่อยแล้วกันสัก ผมว่าตัวผู้หญิงก็เท่อยู่นะ นี่ผมว่า แต่เซตนี้มันเสียดายผมมีแล้วอะดิ เดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มไปสัก สองพัน เพชรแล้วกันนะครับคุณดูเนาะ มา ไปกันเลยดีกว่า วันนี้หน้าตาก็จะอยู่แบบ แปลกๆหน่อยนะคุณดู เพราะว่าแบบบูบูสี่ผมผมว่าผมจะโหลดลบลงใหม่เดี๋ยวรอ สอนทำอยู่เนาะ อืม แบบรอบนี้แบบสอนแบบละเอียดเลย อุ้ย แล้วผมได้ของผู้ชายมาว่ะคนดูไปกันต่อ สี่สิบโทเค็นแล้วคนดู ฮึบ ไปกันต่อครับ ฮึบ โอ้ยเอา เอ เอ็ม อาร์ Mark Set เชิญ ห้าสิบโทเค็นไปกันต่อ อุ้ย เอาเรื่อง สุ่มไปแล้วออกง่ายมากสองชุดแล้วคนดูที่ผมได้มา ก็ในส่วนของตัวผู้หญิงตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวผู้ชายตัวนี้ แต่ในใจอะ ผมว่าตัวผู้หญิงคนนี้ก็เท่ดีนะ เฮ้ย ผมว่าตัวนี้ตัวนี้แรงสุดหรือเปล่ามันมีเอฟเฟกต์อะ ตัวนี้ก็มีเอฟเฟกต์มาคนดูตัวนี้ตัวนี้น่าจะแรงสุดนะตัวผู้หญิงอะเพราะมันมีเอฟเฟกต์อะเนี่ยน่าจะคู่กับตัวผู้ชายสองตัวนี้เนาะ เนี่ย เดี๋ยวผมว่าผมจะเอาตัวนี้เก็บสะสมสักหน่อย ไป ฮึบ ยังไง ฮึบ อื้อหือเป๊ะๆมา ชายหรือหญิงดี ชายก็แบบ ไม่รู้ว่าคุณดู ของผู้หญิงแล้วกันเนาะแปดสิบโทเค็น ปึ๊บ อ่าแต่ไม่ได้เปิดนะผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับคุณดูนะ อืมก็จะประมาณนี้นะคุณดู สองพัน เพชร หรือเปล่าวะ ผมมีเท่าไหร่วะ เจ็ดพันสองร้อย กว่าเพชรมั้งหมดประมาณพัน อะไรประมาณพันสองเนาะอ่าประมาณพันสองครับ ก็จะได้ชุดผู้หญิงมาเดี๋ยวผมจะพา ไปรีวิวให้ดูเนาะสิ่งที่ได้มาวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดนะแฟชั่นนะครับ หาแป๊บหาแป๊บ อยู่ไหนวะ น่าอยู่ในนี้ อ้าว อืม ไม่ได้โหลดชุดให้ <laughs> บูห้าไม่ได้โหลดชุด พอดีลบบูทำไม อยู่ไหนวะชุดหาไม่เจอ ก็ประมาณนั้นแหละคนดูผมหาไม่เจออ่ะจริงๆอ่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของคาตานะอันนี้พี่ก็มีแล้วนะคนดูอันนี้บอกก่อนนะครับ อันนี้มีแล้ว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  ของหมด คือยังไงอ่ะมันเขียนว่าของหมดอ่ะ บั๊กปะวะ เดี๋ยวผมคอยไว้มาลองดูแล้วกันเนาะคนดู ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับคนดูว่ามาประมาณนี้แหละนะครับ พอกิจกรรมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีประมาณนี้ ที่เข้ามาใหม่เนาะ หลังจากเมื่อวานที่มีกิจกรรมพวกนี้มาอันนี้พี่ก็รีวิวเรียบร้อยนะคนดูนะใครสนใจไปดูก็ไปดูคลิปของวันยี่สิบแปดนะคือเมื่อวานนะครับวันนี้ยี่สิบเก้าแล้วนะครับคนดูนะ ก็ใครชอบวันนี้ลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามไว้ด้วยนะครับอุ๊ย <gasps> ไอ้ ไอ้หนอนนี่มันใครอ่ะ เอาเรื่อง <laughs>